เป็นคนย่างอีหยังข่อยก็สังเกตนำเฮือนนำซ่านแต่กี้บ่มีห้อยนี่
เออครับ อืม
ข่อยหัวแต่เห็นมื้อเช้าวาน
ครับกราบสวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนครับยินดีต้อนรับ FC แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยนะครับเนาะเมื่อนี้มีโอกาสบรรพระนะครับเนาะมาขอโชคขอลาภจูกับเจตุกครับคืองวดที่แล้วก็แตกตรงๆครับ FC ครับ703หรือว่า75นะครับเนาะ FC ก็หาว่ามีผู้โชคดีมาหลายครับ FC มีแต่ผู้ ได้เด้อครับมานี่ครับ มีแต่ผู้ใดมาเนาะครับเนาะผู้เพิ่นใดผู้เพิ่นมีโชคมีลาภใดมากันเพิ่นก็เลยมื้อนี้มาแสดงความยินดีแน่มาทำพิธีขอโชคขอลาภครับ เจตุกเนาะครับเนาะ FC ครับ FC ก็อย่าลืม ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีกอย่างนะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ FC ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะไปเว้าหลายมันย่ามันหยืดปืดภูมิใหม่ความเว้าแห่งหลายครับ FC ครับ ไป เบิ่งบรรยากาศรอบๆบ้านของเจตุกครับ FC ครับ
ว่านตอนนี้กี่โมง ร้านใหญ่ใหญ่เลยค่ะคุณแม่เอาไก่อัน
จ้าเขามาเลยจ้าแม่พี่คันผู้ใดสิสร้างศาลาเอามาใส่หีบให้ปู่เลยค่ะ ค่ะ ปูน้ำยาคือกันนั่นล่ะแต่ว่าคันผู้ใดสิเฮ็ดถนนจังไปใส่น้ำยาพุ่น
โชคให้มันได้มาเบิ่งวัดน้ำปูเด้อบาด
เอ อสาธุสาธุยาย
สาธุสาธุน้ำครับ
มันทำไม่ได้เหมือนเดิม ไม่ขึ้นเหมือนเดิม เป็นไร บางครั้งก็ง่ายๆบางครั้งไม่เข้า ไปยืนโหลดข้างบนมันไม่เข้า
ไปเนี่ย
นะ
ขึ้นแล้วดิ
หลวงพ่อเป็นชั่วโมงไม่ขึ้น ชั่วโมงไม่ขึ้นก็ต้องเป็นโหลดเองอีกต่างหาก ครับผม
ย่านเพิ่นหลงทางย่านเพิ่นมาบ่ถือ
ครับ
ไปกันเลยบ่กล้าปิดโทรศัพท์ บัดที่นี่ลูกบ้านข่อยหกบ้านนั่นแตกสวดสวดข่อยก็เลยบ่ได้นอน
อืม
ข่อยเลยเป็นบ่หลับบ่ตื่นฮือหลับบ่ตื่นฮือจังฝันบ่ฝันฮือจังแม่นอีหลีฮือบ่แม่นอีหลี
ครับ
เลยได้ยินเสียงคนเอิ้นว่า ที่แรกตุก ตุกตุกว่าซั่น
อ๋อ ครับ
เลยคิดว่าแม่นตาน้อยเอิ้นบ่ตาน้อยเป็นหยังว่าซั่นก็เงี่ยหูฟังเสียง
อืม
ตุกตุกตุกอีก ไหค่ำอยู่ใกล้ห้วยว่าซั่น
อ๋อ
ไหค่ำอยู่ใกล้
ไหค่ำอยู่ใกล้ห้วย
ไหค่ำอยู่ใกล้ห้วย
ข้อยก็เลยสงสัย
ครับ
บ่ได้นอนหูแว่วอีหยังข้อยก็นอนต่อไป
ครับอืม
ท่านพอข้าวได้ยินเสียงเอิ้นขึ้นอีกแม่ แม่แม่บัดที่นี่ เลยว่าแม่นอันผู้ FC ผู้มาฮอดนี่แหมค่ะมาเอิ้น
ครับ อ๋อ
ก็เลยเงี่ยหูฟังก็เลยลุกขึ้นนั่งบัดนี้คิดว่าแม่นเพิ่นมาฮอดแล้ว
อืม
แม่แม่แม่ว่าซั่น
ครับ
ไหคำอยู่ใกล้ห้วย
อืม
ไหคำอยู่ใกล้ห้วยอีกคือเก่าอันนี้ก็ได้
อืม
ค่ะ
แปลว่าจัง
อ๋อ
อันนี้ก็บ่รู้ว่าแปลว่าจังไดเด้อค่ะทั้งบ่รู้ว่าเจ้าของหลับเจ้าของตื่นหรืออีหยังบ่รู้โตเจ้าของเลยเป็นเครื่องหลับเครื่องตื่นค่ะ
ครับ โอ้เป็นเครื่องรับเครื่องเป็นเครื่องรับเครื่องตื่นอ๋อครับผม
ไหค่ำอยู่ใกล้ห้วย
เพราะว่า
อืม
ตีซอยกันเด้อพี่น้องไหคำอยู่ใกล้ห้วย
จ้า ค่ะอันนี้เฮาก็สิได้เวลาแล้วเนาะ
เจ้มีหยังที่ว่าอยู่ไกลห้วยในยักหน่อยครับ
สิมีหยังอยู่ใกล้ห้วย
มีแต่น้ำเนี่ย
ครับ
ก็บ่เข้าใจ คือกัน
อืม
แต่ว่ามื้อวานนั่นอันข่อยเห็นห้อยอยู่หม้องรถเจ้าจอดนั่นน่ะ
อา
ข่อยว่าห้อยอีหยังข่อยเลยเอิ้นแฟนไปเบิ่ง
ครับ
ครับ
รอยรถว่าซั่น
อา
ก็รอยรถอีหยังคือสิมีห้อยเดียวคันรอยรถมันมีสองอยู่แต่ว่ามันบ่ไปนำกันแหมก็ห้อยรถอีหยังคือสิบ่ไปนำกัน
ครับครับ อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เลี้ยวเข้าป่าแหมค่ะเลี้ยวเข้ากอไผ่เลี้ยวลงจากทางเลี้ยวเข้ากอไผ่
ครับ
เราเลยว่ารอยรถคนเมา
โอ้
คนเมาว่าซั่นแล้วว่ารอยคนเมา
เออๆ เออๆๆครับผม
รอยรถคนเมา
อืม
ก็ข่อยเลยถ่ายรูป ส่งไปในไลน์มื้อวานนี่แหละค่ะแต่ข่อยบ่ได้เว้าหยังข่อยถ่ายไปซื่อ
ครับๆๆครับ
โอ้ยว่าอยู่รูปหยังเนาะ
ๆข่อยก็บ่กล้าเว้าข่อยบ่เว้าหยังข่อยถ่ายรูปลงไปซื่อๆ
อ๋อครับผมอืม
ครับ
บางคนก็อาจสิไปเห็นเป็นเลขหรืออีหยังก็บ่รู้คือกันล่ะแต่ข่อยบ่ทันได้สันนิษฐานข่อยฮ้องบ่กล้าบอกคนข่อยย้านคนว่าข่อยเป็นบ้า
เนาะ <laughs>
นั่นมึงเจ้าจอดรถน่ะหลานซื้อหนารถเจ้านั่น
ติ ติ
คันแม่นยั่งมุเจ้าก็ไปพินิจพิจารณาเอาเองว่าห้อยอีหยังไปพินิจซอยกัน
ครับๆแต่ว่าฝนตกเมื่อคืนนี่เบิด
ไปนั่นล่ะไปพิจารณาซอยกัน
ฝนตก ครับอืม
อืม
ว่าแม่นห้อยอีหยัง
เออเออ
แม่น
ฝนตกมันสิบ่ลบบ่ครับ
โอ้ยข่อยคุ้มลบแต่มื้อวานนี้ข่อยคุ้มมือลูบๆข่อยว่าแม่นห้อยรถคือเพิ่นว่า
เออ
ข่อยคุ้มก่อนข่อยสิถ่ายรูปข่อยคุ้มมือลูบ
ๆครับ ครับ
อืม
ๆเอามือไปเฮ็ดจังซี่ก็บ่ลบนะ
เออๆ บ่
อืม
แต่ก็คือห้อยรถคือความเพิ่นว่าแต่ว่าคือมีล้อเดียว
อืม อ๋อ
แต่ก็บ่แล่นซื่อๆเด้บัดนี้เป็นจังซี่
โอ้โค้งไปโค้งมาไม่ใช่รอยงูเหรอครับ
เป็นจังซี่เราก็เลี้ยวเข้ากอไผ่
อ้าวจักแล้วล่ะไม่รู้เออ
ค่ะ แต่ว่ารอยนี่คือชัดเจนเราก็ลึกลึกลงไปในปูนเลยค่ะ
ครับอืม
คือ บ่แม่นรอยนั่นเลยคือรอยแบบตะกี้ข่อยบ่เห็นเด้อค่ะตะกี้บ่มี
อืม ครับ อืม
ข่อยเป็นคนย่างอีหยังข่อยก็สังเกตน้ำเฮือนน้ำสั้นตะกี้บ่มีห้อยนี่
เออครับ อืม
ข่อยหัวแต่เห็นมื้อเช้าวาน
อ๋อ
จ้ะ แต่ข่อยก็บ่รู้ว่าอีหยังแต่ข่อยถ่ายรูปลงไปแล้วข่อยก็โพสต์ลงไลน์ซื่อๆ
ครับ อ๋อ
ผู้เพิ่นไปซ่องเห็นเลขเห็นหยังข่อยก็บ่ทันได้เว้าหยังว่าอีหยัง
ครับ
นี่พี่น้อง
เพราะว่าข่อยบ่ทันได้กล้าสันนิษฐานให้ทุกคนไปเบิ่งซอยกันว่าแม่นอีหยัง
ไห
ครับผม
ค่ำอยู่ใกล้ใกล้ห้วย
ไหคำอยู่ใกล้ห้วยวางสิ
959
จักแม่นอีหยังเด้อข่อยได้ยินว่าจังซี่เดี๋ยวค่ะ
ครับผมครับ
ขออนุญาตไปทำพิธี
รุ่นกันครับ
ครับผมครับเจ้ครับโอ้ครับผมเอา
เนาะค่ะเนาะได้เวลาแล้วค่ะ
ได้เวลา
บาดนี้เจ้เพิ่นสิไปทำที่ห้อย มองแอดไปจอดแอดก็บ่คิดว่าสิไปจอดนี่ล่ะลูกก็ได้
เราจะไปยังไง
ฮะ
ไปดูไหม
มันไปดู
อันเนี้ย
อืม
มือใดก็ลืม นี่ละ
อืม
703นะครับ FC 3ตัวนะครับ
สามตัวตรงๆเลยครับ 703งวดที่แล้วนะครับ FC ครับ
มาแม่จุดให้
ครับ สาธุ สาธุครับ
เพราะว่ากันจุดข้างนอกมันแยก ต่อไปมันจังจุดได้พร้อมกัน
แห้งเลยค่ะ ปริตังมนันตุ เกกามิจาริเตหิคลตเตจันทลิเกวิมานี เทระเทจะคาเมตารุวนาคหาเนเคหวัตุมันหิเตภุมา จายันตุเทวาสรสวิสเมยคันทัพนาคา ทิสันตาสันติเกยังมุนิรวัจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโรอายัมภทันตา ธัมมสวนกาโรอายัมภทันตา ธัมมสวนกาโรอายัมภทันตา
โทรศัพท์ก็บ่ค่อย คุยรับจังได๋
อันนี้เนี่ยของไม่ค่อยเอา ขอบคุณค่ะดูไปก่อน
โอ้ยคือน่ารักแท้วะ เออน่ารักแท้วะกำลังไหว้ไหม
ครับจะขอโชคนะฮะน้องใหม่นะครับผม
อืม
ได้ยายเปิดคาถาขึ้นสิลูก เดี๋ยวยายทำสบายให้ย่าก่อนเนาะ ท่าน ทำบุญทำถนนกับย่าตะเคียนเนี่ยกับปู่เนี่ย ท่านช่วยทำถนน ท่านช่วยคุณยายทำถนน ลูกแม่เบิด แต่กองหนึ่งยังบ่เห็นน่ะ เอาพนาลูกข่อย
น่ารักเนาะ เออ
สิหอยแล้วนี่น้อยบอกเพิ่นเหรอ
แล้วชุดทูบหรอบ่
จุดหรือไหม
อันนี้หาลูกมันมาลูกมันมีสองกองสามกอง
อย่าเด้อนี่เด้อสูตรงามสูตรสวยมาตามสัญญาแล้วเด้อบัด สัญญาคือสัญญา สัญญาคือสัญญาแล้วเด้อบัดให้โชคให้หมานให้ได้หลายกว่าเก่าเด้อ งวดสิมาบัด
จะไปบาทแล้วเหรอ ยังไม่ขอเลยหนูอย่าเพิ่ง
ไม่ขอแล้ว
หาลูกสวยให้คนวันสองวันสามวันค่ะ เอาที่เบิด
สลับกันไว้กันนะ
เด้อแม่เด้อ สบายแม่ ไปเฮ็ดถนนเข้าวัด ได้ที่เป็นสั
ญญาแบบผมมานี่มันแรงน้ำคนข่อยมาลาเกิดข่อยมาหา ไปนั่นแหละ
ไปขาน ไปควบไปเฮ็ดซุแนวล่ะให้ข้าเจ้าจนข้าเจ้าได้มาผู้เพิ่นมาทั้งหลายทางกวางทางไกลเพิ่นมีค่าใช้จ่ายเนาะแม่เนาะเฮ็ดจังใดให้แม่ให้โชคให้ลาภนำมื้อนี้เด้อเจ้าแม่เด้อให้แจ้งๆอย่าให้เพิ่นได้บกได้คล่อง เติมให้เพิ่นเต็มๆล้นๆอย่าให้เพิ่นได้แหว่งอันที่เพิ่นมา1เท่า10เท่าให้เพิ่นได้ขึ้นเป็นร้อยเท่าล้านเท่าเด้อแม่เด้อมื้อนี้ลูกสิมาขอแม่ ขอแจ้งๆชัดๆบ่ปิดบ่บัง มีทุกอย่างเลยมื้อนี้ ค็อกเทลน้ำส้มน้ำหวานน้ำแดง เครื่องดื่มที่แม่เด้
เอาเบิ่งเอาวัน
อแม่เด้อ
ไปไม่
ไม่เห็นตัวใดเบิ่งดู
ไม่เบิ่งไม่จัง
เบิ่งดู ไม่เห็นหยัง ไม่เห็นหยังลูก
ไม่เห็นหยัง
เลขหยังเบิ่งดู ไม่แม่เห็นเลขหยัง
ขออนุญาตต้อยออกให้ได้แม่อันนี้มันสิบังเพิ่น
ที่ไหนเห็นเลขหยัง
โอ้แม่นสิได้ตั้งแต่อันถนนหินนี่แม่ถือมื้อนี้ได้มาก่อนคะ
ไปถามเด็กๆสองตัวไป
ฮะปูดื่มน้ำอยู่
อ๋อปูดื่มน้ำอยู่
โอ้ อ๋อ ปูดื่มน้ำอยู่
ปูดื่มน้ำอยู่นะครับด้วย FC ครับ
ขอดิขอหวยดิขอหวยปู่ขอหวยย่าดิย่าจะให้ตัวไหน ฮะ ฮะ หนูเห็นอะไรเนี่ยหนูเห็นอะไร หนูเห็นตัวอะไรคะ ฮะ เออหนูเห็นตัวอะไรก็ไม่รู้แต่ยายจะบอกตัวยายเห็นแล้วนะ เดี๋ยวขอถอยออกระยะไกลเด้อค่ะผู้เฒ่าสายตาจะย่าวไก่ คนไกลๆก็บ่เห็น
เออ 706
826 ได้ยินแต่26 826
26 ได้ยินแต่ 826
ได้ยินแต่ 826 เดี๋ยวฟังในคลิปเอา
826 เหรอ
ฟังในคลิปอีกรอบนึงเพิ่นบอก
บ่เห็นจักเลขเนาะมื้อนี้